วันนี้เอาใจสาวกสำหรับคนอยากได้กระบะเกียร์ออโต้มีทั้งสองแบบสองรุ่นนะคะกับสี่ประตูและ Smart Cab วันนี้ตัวยกสูงทั้งสองคันเลยอยู่กับน้องจ๊ะจ๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้จ๊ะจ๋าจะพามาชมนะคะวันนี้ไฮไลท์ของเราก็คือว่าเราจะมีรถเนี่ยค่ะสี่ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงนะคะล็อตนี้นะคะจะเป็นรถหน่วยงานนะคะ เอฟ ซี เป็นตัวสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะล็อตนี้สำหรับสี่ประตูเรามีให้เลือกประมาณหกคันนะคะจ๊ะจ๋าหยิบคันนี้มารีวิวเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะสภาพรถภายนอกภายในเล่าได้ไม่หลักหมื่นนะคะคันนี้ไม่แค่หลักหมื่นได้หลังคาแคลิบอยสภาพสวยๆเลยนะคะสภาพสวยมากเลยนะคะตรงนี้เราจะพาลูกค้ามาเห็นความสวยความเดิมนะคะกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะคะมีสี่ประตูแล้วเราก็ต้องมี cab นะคะเนี่ยให้ดูชัดๆเลยนะคะภายในสวยนะคะคันนี้ราคาถูกๆราคาแค่สี่ไม่ถึงสี่แสนนะคะราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เอฟ ซี คนไหนต้องการและอยากได้นะคะเป็นเจ้าของรถทั้งสองรุ่นนี้ที่ตามหาอยู่ดูคลิปให้จบนะคะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาไปดูรายละเอียดแบบเจาะลึกและรายละเอียดรอบคันว่ารถคันนี้น่าสนใจยังไงนะคะบอกเลยไม่มีผิดหวังนะคะสำหรับวันนี้ไปดูในคลิปเลย เพชรยนต์สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะวันนี้มาพบกับเจ้าแม่กระบะนะคะแห่งบริษัทเพชรยนต์นะคะน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นั่นเองวันนี้อยู่ที่เพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดค่ะที่เก่าที่เดิมวันนี้มาโซน A นะคะเอารถสองรุ่นนะคะสองแบบนะคะแต่สไตล์เกียร์ออโต้เหมือนกันมารีวิวให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ชมนะคะบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นรถหน่วยงานแล้วนะคะหายากแล้วเกียร์ออโต้นะคะสำหรับตัวยกสูงคันนี้นะคะจะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เอฟ ซี ซึ่งได้เกียร์ออโต้นะคะสังเกตง่ายๆคือจะได้กระจังหน้าสามเส้นและคันนี้นะคะจะได้หน้าสี่เหลี่ยมคางหมูจ๊ะจ๋าเอามา battle กันให้ดูเลยนะคะว่าลูกค้าตั้งงบไว้เท่าไหร่และอยากได้รุ่นไหนมากกว่ากันนะคะมาดูสภาพความสวยความเดิมกันเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะเริ่มจากคันนี้เลยนะคะ เอฟ ซี คันนี้นะคะเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว E นะคะซึ่งได้เกียร์ออโต้นะคะราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะรับประกันโครงสร้างนะคะคันนี้สภาพสวยๆเดิมๆนะคะเป็นรถหน่วยงานที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะแล้วก็รถที่แล้วเข้ามาสามคันนะคะไปหมดแล้วนะคะแต่วันนี้ก็มีเข้ามาอีกสองคันนะคะอีกหนึ่งคันติดจองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสเปคเดียวกันแต่คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะได้สีบรอนเงินนะคะน่าสนใจนะคะรายละเอียดรอบคันไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำค่ะ เอฟ ซี เรามาดูจากตัวฝากระโปรงนะคะเหลี่ยมสันคมๆนะคะไม่มีการแก้ไขดัดแปลงทำสีนะคะสภาพสวยจริงค่ะลูกค้า สภาพสวยกริงจริงนะคะกริบเดิมทั้งคันน็อตไม่ขยับถ้าใครอยากได้นะคะจำทะเบียนไว้เลยนะหนึ่งทอพุเท่าสอเสือหนึ่งสอง องห้าสาม นะคะแคปทะเบียนไว้เลยนะคะและสเปคตัวนี้นะคะได้ฟังก์ชันอะไรมาบ้างนะคะก็จะได้ในส่วนของตัวนะคะไฟตัดหมอกนะคะได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าสภาพสวยๆใสๆกริบๆเลย เอฟ ซี นะคะโคมไฟก็โคมไฟแท้สวยเดิมใสๆเนียนๆนะคะกระจังหน้าสามเส้นเป็นโฉมของปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด เนาะ เอฟ ซี อ่ะใครอยากได้คันนี้ทักทายเข้ามาเลยนะคะเรื่องจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวจ๊ะจ๋าดูแลให้นะคะจากประสบการณ์การจัดไฟแนนซ์มามากกว่า หนึ่งพัน กว่าคัน นะคะตรงนี้เรื่องไฟแนนซ์เดี๋ยวจ๊ะจ๋าดูแลให้นะคะแล้วก็ออกได้ทุกอาชีพนะคะอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวล้อแม็กกันบ้างนะคะล้อแม็กโฉมนี้นะคะมาพร้อมล้อแม็กอัลลอยสกรูหกรูนะคะได้ในส่วนของยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ เอฟ ซี นะได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะดอกยางเหลือๆเลยใช่ ยี่สิบเอ็ด หรือเปล่าหรือจ๊ะจ๋าดูผิดนะคะ อ่าได้ยางของปี สองพันยี่สิบสาม นะพูดผิดจริงๆนะคะเนี่ยน้องตะกล้องแพนเลยนะยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะเป็นยางของยี่ห้อกู๊ดเยียร์อย่างดีนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวอดอกยางสภาพสวยๆเนียนๆนะคะยาง เอาไปใช้อีกสัก สองถึงสาม ปีค่อยเปลี่ยนยางนะ เอฟ ซี นะเพราะว่าดอกยางยังลึกๆหนาๆอยู่เลยนะคะในส่วนของใต้ซุ้มล้อก็เช่นกันไม่มีการแก้ไขไม่มีการดัดแปลงไม่มีการเปลี่ยนจากตัวน็อตนะคะตรงนี้อ่ะ เราดูแล้วนะคะรายละเอียดนะคะคือรถของเราเนี่ยจะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอยู่แล้วถ้าลูกค้าอยากได้นะคะติดต่อสอบถามกันเข้ามาอ่ะมาดูตัวตัวต่อมานะคะส่วนของกระจกกระจกนะคะเป็นพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะมีไฟเลี้ยวนะคะ แอล อี ดี นะคะสภาพกระจกนี่สวยๆเนียนๆเลย เอฟ ซี นะคะโลโก้ไฮลักซ์อยู่ชัดเจนตัวใหญ่ๆโตๆนะคะมาพร้อมนะคะประตูที่แบบว่าเดิม สีเดิมนะคะได้ยินเสียงนะคะ สีเดิมนะคะ เอฟ ซี นะคะแม้กระทั่งตัว โลโก้กระจกนะคะตรงนี้ มีให้มาเหมือนเดิมเลยค่ะ เอฟ ซี นะคะสภาพน่าใช้งานนะคะตรงนี้สวยๆถ้าใครอยากได้คันนี้นะคะบอกก่อนเลยว่าราคาถูกแล้วก็สภาพเนี่ยใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะะไปดูในส่วนของแผงประตูกันต่อเนาะแผงประตูนะคะลูกค้าเห็นเลยนะคะลักษณะตัวแผงประตูปุ่มพับกระจกปุ่มล็อกกระจกอัตโนมัติโอ้ยปรับปรับไฟฟ้ามองข้างนะคะ ปุ่มเซ็นทรัลล็อกออโต้หนึ่งบานนะคะตรงลำโพงลำโพงที่เก็บของแก้วน้ำสภาพไม่ชำรุดไม่แตกไม่หักนะคะแล้วก็ในส่วนของตัว คานเสา A เสา B น็อตทุกตัวไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะคะสภาพเดิมสภาพสวยนะคะรวมไปถึงนะคะส่วนภายในด้านหน้านะคะจ๊ะจ๋าจะให้ดูในส่วนของตัว พวงมาลัยก่อนเนาะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เอฟ ซี เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะให้ดูในส่วนของตัว เลขไมล์นะคะ นะคะคันนี้นะคะผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะคะ เอฟ ซี นะคะคันนี้นะคะเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะถ้าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องไมล์นะ เอฟ ซี นะ ครับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้ไมล์อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะอ่ะเดี๋ยวจะจากกดไมล์ให้ดูไมล์นะคะ สองแสนหนึ่งหมื่น เจ็ดพัน อ่า สองแสนหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะโทษทีนะคะพวงมาลัยมัลตินะคะสภาพพวงมาลัยเดิมๆนะ เอฟ ซี นะคะแอร์เนี่ยเย็นมากๆเลยนะคะถึงไมล์สองแสนนะคะบอกตรงๆเลยว่าคันนี้ไม่มีผลกับการขับขี่แน่นอนเพราะว่าเราอาศัยเครื่องวัดทนปัญหาจุกจิกกวนใจไม่มีนะคะตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูคอนโซลตรงกลาง นะคะฟังก์ชันนี้ให้อะไรมาบ้างให้ลูกค้ามาดูความสวยความใหม่นะคะจากหน้าจอตรงกลางนะคะคือฟังก์ชันของตัว Revo เนี่ยใช้ง่ายนะคะไม่มีอะไรที่ซับซ้อนมากนะคะแอร์โสมนี้ยังเป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะแล้วปรับระดับได้เลยแต่ว่าแอร์เนี่ยยอมรับว่าทนมากเย็นจนหนาวนะคะแล้วก็จะมีปุ่ม Eco Mode Power Mode ให้นะคะมาพร้อมเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดคือรถเนี่ยสวยเดิมแน่นอนลูกค้านะคะแต่ไมล์คันนี้อยู่ สองแสน นะขอคนที่ไม่ซีเรียสเรื่องไมล์ขอคนที่เอาไปใช้งานต่อและราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทได้เกียร์ออได้เกียร์ออโต้แคปยกสูงนะคะถือว่าคุ้มนะจัดฟรีดาวน์ได้นะคะ เอฟ ซี มาดูตัวเบาะค่ะเบาะโฉมนี้นะคะเป็นเบาะเนี่ยค่ะ ของโรงงานเลยนะคะเป็นเบาะจากสภาพเบาะนะคะก็ถือว่าสวยนะคือคันนี้คือใช้งานมือเดียวแหละนะคะลูกค้าคือดูจากสภาพคนนั่งข้างเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะสภาพเบาะสวยมากนะคะรวมไปถึงเดี๋ยวให้น้องตากล้องแพนในส่วนของตัวคานเสา A เสา B นะลูกค้านะ คานเสา A เสา B อ่ะสภาพเดิมนะคะไม่มีรอยพ่นสีทับไม่มีรอยโป๊สีท่อเก็บสายฟงสายไฟนะคะรายละเอียดตัวรถต่างๆคือสวยเนียนน่าใช้งานนะคะและถัดมานะคะในส่วนของแคปด้านหลังนะคะแคปด้านหลังนะคะดูจากตัวน็อตหรือว่าแผงแคปนะคะ เอฟ ซี คือไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลงนะคือเดิมหมดแล้วนะ เอฟ ซี นะจ๊ะจ๋ารีวิวรถนะคะจ๊ะจ๋าจะเน้นนะคะให้ลูกค้าเห็นความเดิม นะคะแล้วก็ตัวแคปนะ สภาพเบาะนะ เอฟ ซี สภาพสวยนะคะสภาพน่าใช้งานเนี่ยสมมุติว่าเมื่อกี้จ๊ะจ๋านั่งแล้วเนาะจ๊ะจ๋าสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าองศาแล้วขึ้นมานั่งนะเข่าตรงนี้ก็ถือว่านั่งแบบสะดวกสบายเลยที่พำนักพิงด้านหลังเขาก็จะเป็นในส่วนของเบาะนุ่มๆให้เรานะคะและเฮดรูมสูงนะคะ เอฟ ซี ถ้าใครได้ไปนะบอกเลยว่า เอาไปขนของค้าขายเนาะแคปด้านหลังจะมีลูกเล็กเด็กแดงหรือญาติหรือว่าลูกมีสองคนอย่างเงี้ยนั่งสองคนก็ถือว่าโอเคแต่ว่าถ้าสามคนไปจะแออัดนิดนึงนะคะแต่เหมาะสำหรับคนที่เอาไว้ไปบรรทุกไว้ค้าขายแล้วก็ ขับสะดวกสบายแบบว่าไม่เมื่อยนะข้อดีของเขานะคะอ่ะไปดูในส่วนของด้านข้างของกระบะกันบ้างนะจ๊ะจ๋าจะพาไปดูนะ ข้างของกระบะนะคะ ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวให้น้องตากล้องแพนเลยนะคะ สังเกตเลยนะคะ ตัวกระบะด้านข้างเนี่ยนะคะ แม้กระทั่งรอยลักยิ้มเนี่ยจะไม่มีให้เห็นเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ รอยลักยิ้มจะไม่มีให้เห็นเลย วันนี้จ๊ะจ๋าจะรีวิวให้แบบเห็นชัดๆว่ารถเกรด A มันคือยังไงเนาะอ่ะมาดูในส่วนของใต้แคสซีนะคะ ฝั่งขวานะคะ ใต้แคสซีฝั่งขวาเนี่ยก็เป็นจุดอีกสำคัญนะคะ ที่จะดูรถมือสองนะคะ คันนี้คือน็อตทุกตัวไม่ขยับแน่นอนค่ะ เอฟ ซี น็อตทุกตัวไม่ขยับไม่มีรอยแกะแน่นอน สภาพกิ๊บล็อกสภาพสวยๆเดิมๆนะคะ แม้กระทั่งตัวแม็กอลลอยด้านหลังนะคะ ก็ไม่มีรอยขูดรอยขีดนะคะ ไม่มีรอยเบียดของฟุตบาท แล้วยางของกู๊ดเยียร์นะคะ ปี ยี่สิบสาม ได้ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ เอฟ ซี นะ นี่สภาพดอกยางสม่ำเสมอกันนะคะ โลโก้สติกเกอร์ Prerunner อยู่ครบนะคะ แล้วไฟท้ายล่ะนะคะ ไฟท้ายแท้ไฟท้ายเดิมไหม แท้เดิมแน่นอนค่ะ เอฟ ซี นะคะ ไฟท้ายของเขาไฟเบรกไฟถอยไฟเลี้ยวไฟหรี่นะคะ จะเป็นแบบหลอดไส้ทั้งหมดนะคะ จะเป็นแบบหลอดไส้ทั้งหมดเลยนะคะ ลักษณะตัวรถสวยๆเดิมๆนะคะ แล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นคือโฉมนี้นะคะ ไม่ว่าโฉมนี้สิอ่ะล็อตนี้นะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ที่เขาติดเซ็นเซอร์ถอยมาให้นะคะ ก็ลูกค้าก็ไม่ต้องไปติดเพิ่มเติม ก็คือข้อดีก็คือได้ไปเลยกับตัวรถนะคะ โลโก้ Hilux ตัว E อยู่ครบนะคะ วันนี้จ้าจ๋านำมาเสนอแล้วนะคะ เหมาะกับคนที่อยากได้รถมือสอง และก็เกียร์ออโต้ราคาไม่ถึง สี่แสน ได้ตัวยกสูงกับสภาพสวยๆแบบนี้นะ รับรองว่าคุ้ม ดูจาก liner ได้เลย เอฟ ซี ดูจาก liner ได้เลยนะคะ สภาพ liner นะ แทบจะไม่มีบรรทุกเลยนะ รถคันนี้แทบจะไม่มีรอยบรรทุกหนักเลย สังเกตยังไงน้องจ๊ะจ๋า สังเกตจากว่ารอยขูด รอยแตก รอยเบียดเนี่ยของตัว liner เนี่ยแทบจะไม่มีเลย ถ้าน้องจ๊ะจ๋าล้างและขัดสีให้อีกรอบนึงนะ คือสวยมาก เอฟ ซี นะคะ แล้วด้านข้างก็จะมีที่แขวนสัมภาระที่เก็บสัมภาระให้นะคะ รวมไปถึงตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มสะโพกซ้ายสะโพกขวา จุดนี้นะสำคัญนะคะ เอฟ ซี ไม่มีรอยสีแต้มมาร์ก ไม่มีอ่าไม่มีรอยขูดรอยเบียดนะคะ ไม่มีรอยแกะของรอยประแจแน่นอนนะคะ แม้กระทั่งรอยสนิมเนี่ยไม่มีรอยแกะเลยนะคะ เอฟ ซี สังเกตดูชัดนะคะ วันนี้เอามาเปรียบเทียบให้ดูสองรุ่นนะคะ ลูกค้าชอบ cab หรือชอบสี่ประตูอ่ะเดี๋ยวให้น้องตากล้องมาดูในส่วนของแคสซีฝั่งเลขตัวถังนะคะ แคสซีฝั่งเลขตัวถังนะคะ เอฟ ซี เนาะ แคสซีนะคะ เลขตัวถังสวยๆเดิมๆนะคะ สังเกตเลขตัวถังดูชัดๆ สามารถแคปนะคะ ไปดูได้เลยนะ ไม่มีการตอกใหม่ ไม่มีพ่นสีทับ ไม่มีการตัดต่อแน่นอนนะคะ ตรงนี้นะ อ่ะดูจากล้อแม็กอลลอยนะคะ ตรงนี้ นะแม็กสวยๆ แล้วก็ด้านล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องตะกล้องนะคะ แพนให้ดูด้านล่างตรงที่อ่า ของล้ออะไหล่ เพลากลางแหนบโช้คถ้อยเสียไม่มีการแก้ไขดัดแปลงเลยคือเดิมโรงงานทั้งหมดนะคะสภาพคันนี้ในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทถ้าลูกค้าสนใจอยากได้รถรุ่นนี้นะคะสามารถฟรีดาวน์ได้พนักงานบริษัทนะคะพนักงานบริษัทก็สามารถเป็นเจ้าของรถรุ่นนี้ได้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวน้องตากล้องตามมานะคะเราดูแล้วนะเราดื่มดูห้องเครื่องนะคะห้องเครื่องยนต์คันนี้นะเดี๋ยวจะจัดสตาร์ทสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูด้วยเนาะไมล์สองแสนเนี่ย บางคนบอกว่าเครื่องมันพังแล้วมั้งจ๊ะจ๋าเครื่องช้ำหรือเปล่าไมล์ตั้งสองแสน อ่ะมาดู จ๊ะจ๋าจะให้ดูเลยนะคะจ๊ะจ๋าไม่พูดแค่แต่ปากนะจ๊ะจ๋าจะให้ลูกค้าดูเลยว่าไมล์สองแสนกับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แต่ลูกค้าได้ยกสูงได้เกียร์ออโต้และสภาพรถเนี่ยนะคะสภาพเดิมโรงงานแบบนี้นะคะถ้าลูกค้านะคะบอกว่าคุ้มหรือไม่คุ้มคอมเมนต์มาได้เลยนะคะแต่สังเกตเลยว่าคนบอกว่าแพงไม่ซื้อคนไม่พูดแต่ซื้อนะคะลูกค้านะอ่ะมาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะ อ่ะ เครื่องยนต์มาดูเลยนะคะไมล์สองแสนหนึ่งพันเนี่ยนะคะเครื่องยนต์ไม่ได้ช้ำเลยนะคะ เอฟ ซี เพราะว่ารถหน่วยงานเนี่ยนะคะเขาจะเน้นดูแลรักษาทำความสะอาดนะคะ เช็คระยะตลอดนะคะคานหน้าเดิมทั้งเส้นแน่นอนรถเราไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำถ้าไม่เดิมไม่สวยเราไม่นำเข้ามาเดี๋ยวให้น้องตากล้องแพนให้ดูอย่างเรื่อยๆนะคะว่ารถรถของเราแต่ละคันเนี่ยนะคะสภาพเป็นยังไงนะคะดูจากตัวเลขเครื่องนะคะดูจากตัวถังนะคะดูจากตัวเครื่องยนต์นะคะไม่มีรอยซึมไม่มีรอยหยดไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะรวมไปถึงตัวฉนวนกันความร้อนแล้วตัวน็อตทั้งขวาทั้งแก้มซ้ายแก้มขวาแล้วก็น็อตฝากระโปรง นะคะ น็อตฝากระโปรงที่สำคัญลูกค้าดูชัดๆเลยนะ น็อตตะกล้องแพนกล้องไวไปนะคะน็อตอ่าลูกค้าดูดูจากในส่วนของตัวเอ่อ เลขตัวน็อตนะคะไอ้เลขตัวน็อตตัวน็อตนะคะไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะไม่มีรอยพ่นสีไม่มีรอยโป๊สีนี่เครื่องยนต์ สองหมื่น นะคะเครื่องยนต์คือไม่สั่นนะ เอฟ ซี แล้วก็น้ำมันเครื่องเรามีการตรวจเช็คตลอดคือข้อดีของรถหน่วยงานเขาก็มีคือ เขาไม่ได้ใช้ทิ้งใช้ขว้างนะคะ เอฟ ซี เขาใช้แบบว่าดูแลรักษาตรวจสอบเช็คระยะทุกระยะขึ้นห้างเช็คศูนย์ตลอดเพราะฉะนั้นรถคันนี้มีประวัติในโชว์รูมแน่นอนลูกค้าเช็คประวัติได้อ่ะเดี๋ยวเราดูคันนี้ไปแล้วนะคะเราก็จะไปดูในส่วนของตัวเอ่อ ในส่วนของตัวสี่ประตูนะเนี่ยรถนี้มาก็ขายดีเช่นกันนะคะในส่วนของตัวสี่ประตูนะคะสี่ประตูโฉมนี้นะคะเป็นตัว สองจุดสี่ ตัว E ปี สองพันสิบแปด นะ เอฟ ซี ไมล์ หกหมื่น นะคะปี สิบแปด ต่างกันกับปี สิบเจ็ด โดยสิ้นเชิงนะคะน้องตากล้องเปรียบเทียบให้ลูกค้าเห็นเลยนะคะชอบหน้าไหนนะลูกค้าชอบหน้าไหนชอบหน้านี้หรือชอบหน้านี้คอมเมนต์มาบอกจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะหน้านี้มีสี่ประตูอยู่คันนึงนะอ่าออโต้แคปก็มีนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของโฉมสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะเป็นรถหน่วยงานของการเคหะนะคะคันนี้ไมล์หลักหมื่นนะ เอฟ ซี นะคะแคปทะเบียนไว้เลยนะ ไมล์หกหมื่นเท่านั้นราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ใช่หรือเปล่านะคะอ่ะราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะจำไม่ผิดเพราะว่าไมล์หลักหมื่นนะคะมาดูความสวยความเดิมนะคะคันนี้ก็คือนะคะเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะคันนี้จ๊ะจ๋าได้รีวิวเดี่ยวไปแล้วนะคะก็ดูความสวยความเดิมไปพร้อมกันคันนี้ถ้าฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เก้าพันสองร้อย เท่านั้นนะคะแปดสิบสี่งวดตลอดอายุสัญญาไม่ต้องดาวน์นะคะแต่สภาพรถสวยนะคะสวยๆเดิมๆกริบๆจริงๆไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะกรอบโครเมียมสีดำนะคะแล้วตัวดอกยางนะคะแล้วก็ตัวล้อแม็กคันนี้นะคะเป็นยางของ Bridgestone นะคะคันนี้ได้ยาง Bridgestone นะคะได้ยางปีสองพัน คันนี้ได้ยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นยางของ Bridgestone แต่ว่าลูกค้าดูจากดอกยางเลยนะ ดอกยางใช้ได้อีกยาวๆค่ะลูกค้านะคะดูช่วงล่างใหม่ๆสวยๆนะคะคันนี้เอาไปใช้งานถือว่าคุ้มมากๆเลยนะ เอฟ ซี นะใครอยากได้ตามหาอยู่นะสีประตูออโต้ขับสวยๆเด่นๆนะคะแล้วก็ได้สีบรอนซ์เงินสีที่รักษาทำความสะอาดง่ายแล้วก็ดูแลง่ายนะคะเออแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะนี้นะอ่ามาดูก่อน ปกติแล้วนะคะของ standard นะคะของตัวเอ่อ สองจุดสี่ อี เนี่ยเขาจะได้เบาะผ้าแต่คันนี้เขาให้เบาะหนังมาค่ะ เอฟ ซี คันนี้เขาให้เบาะหนังมานะคะเป็นเบาะหนังนะคะที่ติดตั้งมาจากป้ายแดงด้วยนะคะเจ้าของเดิมเขา request ใส่ให้เข้ามาแล้วก็ตัวภายในเนี่ยสวยกริบนะคะใหม่เลยนะคะใหม่เลยนะคะลูกค้าดูสภาพรถตัวจริงได้นะที่จ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะอ่าวันนี้มารีวิวให้ดูแล้วนะคะถ้าอยากได้นะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะคะคันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยเพิ่งเปลี่ยนเลยนะคะเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยนะคะแล้วก็เจ้าของเดิมนะคะของหน่วยงานการเคหะเขาใส่จอ Android มาให้นะคะลูกค้า นะคะใส่จอ Android มาให้นะคะแต่ยังไม่มีกล้องถอยนะใส่จอ Android เชื่อมต่อบลูทูธนะคะเป็นของ อ่ายี่ห้ออย่างดีเลยนะคะหน้าจอขนาดหกนิ้วนะคะคอนโซลกลางสวยสะอาดสะอ้านแอร์เย็นฉ่ำๆคือบอกตรงเลยว่าแอร์ของโตโยต้าเนี่ยเย็นทุกรุ่นนะคะอ่ะมาดูความสวยต่อมานะคะตัวพวงมาลัยไม่มีถลอกเลย เอฟ ซี นะคะสภาพพวงมาลัยเดิมถ้าชอบคันนี้โทรติดต่อเข้ามาค่ะได้เกียร์ออโต้ Eco Mode Power Mode มีครบเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เลขไมล์นะคะคันนี้อ่าเลขไมล์ หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรนะคะเลขไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะขับขี่สะดวกสบายนะคะบอกเลยว่าอารมณ์เนี่ยความสูงพอๆกันกับ Fortuner เลยนะแล้วก็ได้เบาะหนังคือเบาะหนังข้อดีคือเขาทำความสะอาดรักษารูแดงง่ายนะคะแล้วก็สภาพเนี่ย จ๊ะจ๋าให้ไปเลยนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สภาพเบาะคือรักษาทำความสะอาดง่ายจริงนะคะแล้วก็ระบบรายละเอียดต่างๆนะคะกล่องคูบงคูบล็อกนะคะรถที่จ๊ะจ๋ารีวิวทุกคันนะก็คือแบบว่าจะไม่มีรถสภาพที่แบบว่าช้ำหรือว่า ชนหนักพลิกคว่ำมาอยู่แล้วถ้าจ๊ะจ๋ารีวิวก็คือรถพร้อมตั้งขายแล้วถ้าลูกค้าเห็นคือสภาพตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะลูกค้านะอ่ะมาดูในส่วนของคานเสา A เสา B บ้างคันนี้มีรอยพ่นสีทับไหม มีรอยประแจขันตัวน็อตหรือไม่นะคะ ลูกค้าดูชัดๆเลยนะคะ ถ้าอยากได้คันนี้ติดต่อเข้ามาด่วนๆเบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สอง สาม ห้า สาม หก หนึ่ง นะคะ เจ้าแม่กระบะของเพชรยนต์จากประสบการณ์การขายรถมามากกว่า สี่ ปีนะคะ การจัดไฟแนนซ์มามากกว่า พันกว่าเคสนะคะ แล้วออกได้ทุกอาชีพนะคะ มั่นใจน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ ในงานบริการการจัดไฟแนนซ์หรือว่านะคะการปรึกษาจะซื้อสดนะคะ ปรึกษาได้เลย ถ้าไม่เข้าใจรายละเอียดการดูรถมือสองเวลานัดจ๊ะจ๋ามานะคะ มาดูรถได้เลยว่ารถมือสองเขาดูยังไงจ๊ะจ๋าพี่ไม่เข้าใจจุดไหน อยากให้จ๊ะจ๋าช่วยเหลือนะ ได้เลยพี่ไม่มีปัญหานะคะจ๊ะจ๋าดูแลให้เคส ดูแลเคสด้วยตัวเองด้วยนะพี่ ดูคลิปจ๊ะจ๋ามาแล้วนะคะจ๊ะจ๋าดูแลเคสเองนะ นี่ข้างหลังนะคะ กว้างขวางสะอาดสะอ้านตรงกลางมีที่พักแขนให้ด้วย ที่พักแขนให้คือกว้างมาก คือกว้างมากนะคะ เอฟ ซี คือกว้างแบบว่าไม่รู้ว่าจะกว้างยังไงใส่แก้วเยติมาได้นะคะความกว้างนะ นั่งสามคนยังโอเคเลยนะคะ แล้วแอร์นะ ถึงเขาจะไม่มีแอร์หลังให้นะ เอฟ ซี เปิดแค่ด้านหน้ามาก็เย็นสบายถึงด้านหลังแบบว่าฉ่ำๆเลยนะคะ headroom ก็กว้างสูงสะอาดสะอ้าน คือเสียดายนะคะ คันนี้มีแค่คันเดียวด้วยนะ ถ้าเป็นเบาะหนังนะ เอฟ ซี นะ แต่ล็อตนี้ถามว่ามีกี่คันจ๊ะจ๋า มีประมาณหกคัน แต่คันนี้ไมล์น้อยสุดนะ คันนี้ไมล์น้อยสุดไมล์หกหมื่นสี่นะคะ เอฟ ซี แล้วแล้วได้เบาะหนังคันเดียวด้วย แล้วได้จอ Android ด้วยนะ คันนี้ อ่ะ มาดูในส่วนของ Headroom ความสวยของ Headroom เอฟ ซี ความสูง เออนะ นั่งไปเถอะนะ คนมีครอบครัวสามอ่าสามสี่คนขึ้นไปนะสามสี่คนนะ ลูกอ่าสามีภรรยานะคะสองนะคะ ลูกอีกสองหรือสามคนนะ นั่งได้สะดวกสบายเลยนะคะ หรือว่าจะเออลืมบอกหลังคาแคลรี่บอยนะ ค้าขายเนี่ยเหมาะเลยนะ ค้าขายนี่เหมาะเลย เอฟ ซี นะ อ่ะมาดูในส่วนของตัวแคลรี่บอยนะ เอฟ ซี คนไหนที่ชื่นชอบแคลรี่บอยนะคะ คันนี้คือจ๊ะจ๋าก็ติดตั้งให้ไปได้เลยนะแคลรี่บอยนะ ก็คือมีการจดทะเบียนให้ มีการ ลงทะเบียนอะไรให้เสร็จสรรพทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นภาษีพรบวันรับรถจ๊ะจ๋าดูแลให้หมดเลยนะคะ ลูกค้านะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ เอฟ ซี ถ้าใครอยากได้ก็โทรเข้ามาเอามาดูภายในการของ liner เนาะ liner นะ ก็รอทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบนะคะ liner นี่อ่ะสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะ เอฟ ซี นะ สภาพรอทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งมีรอยฝุ่นรอยโคลนอยู่เนาะ และตัวสำคัญก็คือตัวสะโพกซ้ายสะโพกขวาที่ลูกค้าต้องดูก็คือสวยๆเด็ดๆเลย เอาไปใช้งานต่อได้เลยค่ะ รถที่เพชรยนต์รับประกัน warranty อยู่แล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ เป็นรถเกรด A เท่านั้น เราไม่รับรถเกรดอื่นเข้ามานะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้นะคะ ติดต่อเจ้าแม่กระบะแห่งเพชรยนต์ได้เลย น้องจ๊ะจ๋านะคะ คือบริษัทนี้เปิดทำการทุกวันค่ะ ลูกค้าไม่มีวันหยุดราชการนะคะ ลูกค้ามามาแบบไม่ได้นัดหมาย โทรมาถึงหน้าร้านปุ๊บ คิดถึงจ๊ะจ๋าโทรหาเลย เดี๋ยวจ๊ะจ๋าวิ่งมาหาแป๊บเดียว แต่ส่วนมากเลยจ๊ะจ๋าจะอยู่บริษัททุกวันนะคะ ก็ไม่ได้หยุดเนาะ คือดูแลลูกค้า อ่ะมาดูช่วงล่างกันบ้างนะคะ ช่วงล่างคันนี้นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ให้น้องตากล้องแพนให้ดูว่าช่วงล่างเนี่ยสภาพเพลากลาง สภาพแหนบนะคะ ท่อไอเสียรายละเอียดต่างๆของตัวรถเนี่ยนะคะ ไม่มีการแก้ไขดัดแปลง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเลยนะ เดี๋ยวเราให้น้องตากล้องดูแล้วนะคะ เราก็จะดูในส่วนของตัวแคสซี ใต้แคสซีฝั่งขวาเลขตัวถังค่ะสำคัญคือเวลาจ๊ะจ๋ารีวิวรถนะจ๊ะจ๋าจะให้ลูกค้าเนี่ยเห็นทุกซอกทุกมุมนะคะ จุดสำคัญเลขตัวถังต้องไม่มีรอยตอกใหม่ปั๊มใหม่ ตัวน็อตนะคะ ตัวใต้ซุ้มล้อเนี่ย ต้องไม่มีรอยสาดสีไม่มีรอยสาดโคลนนะคะ ตัวน็อตทุกสี่ล้อเนี่ยตัวล้อแม็กทั้งสี่ล้อก็จะไม่มีการเอ่อเบียดหรือขูดเลย คือเป็นการคัดรถให้ลูกค้าแล้วนะคะ แล้วเรานะคะจะมาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะคันนี้ไมล์หกหมื่นสี่สภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงนะคะ อ่ะมาดูเครื่องยนต์ เดี๋ยวรอล้างทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบนะคะ นี่คือสภาพเครื่องยนต์จ๊ะจ๋าสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะคะ อันดับแรกก็คือให้ดูในส่วนของตัวน็อต ฝากระโปรง นะคะน็อตฝากระโปรงนะคะ น็อตฝากระโปรงนะคะ สวยๆเดิมๆนะ เอฟ ซี นะน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถลอกของรอยประแจ นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ เอฟ ซี นะคะน้องตากล้องแพนกล้องไปไวหน่อยหนึ่งเจ้าค้าไม่ตาลายนะคะอ่ะแล้วก็ในส่วนของตัวแผ่นเพจนะคะ แผ่นเพจนะคะตัวนี้แผ่นเพจคืออยู่จุดเดิมไม่มีการตอกใหม่ไม่มีรอยปั๊มใหม่นะ เอฟ ซี แล้วก็ตัวด้านคานด้านหน้าเนี่ยคานหน้าเนี่ยก็สำคัญนะคะคันนี้คานด้านหน้าทั้งเส้นเลยนะคะ เอฟ ซี นะ อ่ะสภาพสวยๆเดิมๆเลยค่ะ เอฟ ซี ดูชัดๆเครื่องยนต์นิ่งไม่มีรอยเยิ้มไม่มีรอยซึมจากน้ำมันเครื่องนะคะรอแค่สปาให้อีกหนึ่งรอบนะคะและฉนวนกันความร้อนก็เช่นกันนะคะสภาพสวยๆเดิมๆนะคะตรงนี้สภาพสวยสภาพเดิมนะคะแบบว่าเดี๋ยวรอแค่สปาอีกหนึ่งรอบนะคะอ่ะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะใครชอบกันบ้างนะคะหรือว่ารักพี่เสียดายน้องนะคะหรือว่าเอาที่ตัวเองสบายก็ดูคันที่ น้องไปนะเป็นพี่อ่ะคันนี้พี่อันนี้น้องเพราะว่าคันนี้เกิดก่อนอันนี้เกิดหลังนะใครชอบพี่ก็ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวผ่อนแค่ เจ็ดพัน ใครชอบน้องนะคะราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนแค่ เก้าพันสองร้อย ตลอดอายุสัญญาฟรีดาวทั้งสองคันเกียร์ออโต้ทั้งสองคันอยากได้แครี่บอยหรืออยากได้แคปนะคะโจทย์คันไหนตอบ ระหว่างสองคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแบบไหนมากกว่ากันนะคะอย่าลืมโทรเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สอง สาม ห้า สาม หก หนึ่ง นะคะ เบอร์นี้จ๊ะจ๋าสายตรงโทรหาจ๊ะจ๋าเองได้เลยสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ